สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางนะคะ หวยฮานอยนะคะ3นอยนะคะ ก็พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 28 นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ 27 กันก่อนนะคะ ว่าแนวทาง มาตัวไหนบ้างนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะสำหรับ ชุด เจาะของเราคือสูตรวัดใจนั่นเองนะคะ ก็เจาะ2ตัวเด่นนะคะ เจาะเน้นๆ2ตัวเด่นนะคะ เราก็มาลุ้นตั้งแต่รอบเฉพาะกิจกันเลยนะบางท่านก็ไปลุ้นเฉพาะกิจนะคะ เพราะว่าแนวทางก็มาได้ทุกหน่อยนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะชอบหน่อยไหนแค่นั้นเองนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะในงวดวันที่ 27 นะคะ ที่27 6 2 4นะคะแล้วก็4 1ตัวเด่นเรา1กับ3นะคะ1 1มาตัววิ่งรูดนะคะ1รอบเฉพาะกิจมาตัววิ่งรูดนะคะยินไม่ได้เจาะ1 4นะคะ ก็ไปต่อที่รอบพิเศษกันเลยนะคะ3 3 2ก็2 9นะคะ3 2 2 3ตัวกลับนะคะ ตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะ ก็ที่เจาะให้ก็คือคู่เน้น คู่เน้นๆทุกคู่นะคะ ที่เจาะให้ที่จับคู่ให้เนาะ ก็มานะคะ รอบพิเศษนะคะ29ก็ไม่มานะจ๊ะ29ส่วนชุดวินของเราก็มานะคะ2332นะคะ ก็ไปต่อที่รอบปกตินะคะรู้เจาะ3ตัวพี่น้อง230มา332มาแบบนี้ก็ เจาะยากอยู่นะคะ เจาะยากอยู่ค่ะมาแบบนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ตัวไหนจะมา เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเนาะมา3หน้า3หลังแล้วก็ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง จับไปไม่เป็นเลยนะคะ ก็ไปต่อรอบปกติกันเลยนะคะ824นะคะอ้าวตัวเก่าตัวเดิมเลย เปลี่ยนแค่ หลักร้อยนะคะ6กับ8รอบเฉพาะกิจเลยนะคะ แล้วก็09นะคะ24เราก็ไม่มานะคะรอบ ปกติ ก็ไปต่อที่รอบ VIP กันเลยนะคะรอบ VIP นะคะ005นะคะแล้วก็10นะคะ10นะคะมาตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดเลยนะคะ05 05 05มาชุดวินนะคะมี5มี0แล้วก็10ชุดวินมาบนล่างนะคะ ใครได้ชุดวินไปก็โชคดีมากๆเลยรอบ VIP เด้งๆเลยนะคะอย่างนี้แหละชุดวินน่ะ ถ้าวินทุกคู่นะคะมีสิทธิ์ที่จะเด้งบนเด้งล่างเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะคะใครดวงดีก็ได้คูณ2ไปเลยนะคะ2เด้งไปเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะก็รอลุ้นรอชมในงวดวันที่28นะคะก็ขอให้มีโชค มีลาภเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับชุดวินของเรานะคะก็มาแล้ว36วันนะคะ จะเอาให้สุดปีไปเลยเอาทุกวันไปเลยแตกทุกวันเลยนะคะ เน้นๆที่2ตัวบนล่าง3ตัวก็ไม่ค่อย มาด้วยกันเท่าไหร่นะคะ3ตัว หาคู่มาไม่เจอนะคะ3ตัวแต่2ตัวมาทุกวันจริง วันนี้มา32 23แล้วก็05 50 10 01นะคะ ชุดวินเรา ก็ยินดีกับผู้โชคดีกันทุกท่านด้วยนะคะก็ไปตามลุ้นต่อในงวดถัดไปกันเลยนะคะงวดวันที่28นะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆด้วยกันทุกคนทุกท่านนะคะ ฮานอยนะคะ3หน่อย เน้นๆที่2ตัวบนล่างเลย สูตรวัดใจของเราก็คือชุดเจาะนั่นเองนะคะ เจาะ2ตัวเด่นนะคะ ก็ระวังเบิ้ลด้วยนะคะวันเมื่อวานเบิ้ลไม่มาเนาะวันนี้ไม่แน่นะคะ น่าจะเบิ้ลนะคะพอกันไว้ก็ดีเนาะ ใครชอบเบิ้ลก็รูดเบิ้ลไว้ก็ดีนะคะ แต่จะมารอบไหนนะคะก็ รอลุ้นรอชมกันนะคะ ชุดจับวินของเรานะคะชุดจับวินของเราวันนี้โอ้โห เป็นเลขที่สวยงามมากๆนะคะแต่จะ บางท่านก็อาจจะว่าแอดยิน ผีบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ให้เลขอะไรมาก็ไม่รู้นะจ๊ะก็ เป็นเลขที่ไม่คงที่นะคะ เคลื่อนไปได้ทุกวันนะคะสำหรับสูตรฮานอยนะคะ วันนี้จับเรียงให้เลย1 2 3 4 5แล้วก็6นะคะ6ตัว อันนี้มาหลักต่ำนะคะอีกสักหน่อยนะคะอีกสักหน่อยก็จะเป็นหลักสูงนะคะก็จะมาแบบ จาก1 2 3 4 5 6ต่อไปก็จะเป็น5 6 7 8 9อะไรประมาณนี้นะคะก็เคยมาให้เจอแล้วเลขแบบนี้เนาะ ก็สามารถไปจับวิ่งจับวินจับรูดก็แล้วแต่ใครจะชื่นชอบนะตัวเด่นทั้งนั้นเลยนะคะในนี้ เพียงแต่ว่าใครจะโชคดีแค่นั้นเองชอบตัวไหนจับตัวนั้นเลย ตัวเด่นของเราในงวดวันที่ 28นะคะ ก็ให้เด่นที่3กับ4เลยนะจ๊ะเจาะให้เลย3 4 4 3นะคะ จัดไปจดจัดฟาดบึมเลยนะคะชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ3นะคะ3ก็จะมี ก็สายวิ่งสายรูดยินว่ารูดเลยดีกว่านะคะเพื่อความชัวร์นะคะ รูดเลยเพื่อความชัวร์นะคะก็จะมีอัน31นะคะ32 23มาแล้วก็อาจจะมาอีกนะคะ32 34 35นะคะ36 36นะคะ ส่วนเต็ม 4นะคะ4ก็จะมี41 42วันนี้จับเรียงให้เลยนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะชอบ3รูด3ชอบ4รูด4เน้นๆที่ ก็ เน้นๆพิเศษปกตินี่แหละค่ะ ดีไม่ดีก็อาจจะถึง VIP นะคะ ก็บางท่านก็อาจจะตามแค่พิเศษบางท่านก็อาจจะตามแค่ปกติถ้าพิเศษไม่มาตามปกตินะคะ แต่ถ้าใครลุ้น VIP ถ้าไม่มาจริงก็ถึง VIP นะคะ4นะคะ4ก็จะเป็น45นะคะ46 47แล้วก็48นะคะ3ก็จะเป็น30จะมาอีกไหมพี่น้อง3นะคะ3 3 3 38เลยในแถมนะคะ2คู่นี้แถม ที่ช่อนะคะก็จะมี45 34 42 41 32 31 35นะคะ36เน้นให้แค่นี้พอเนาะ การเบิ้ลนะคะการเบิ้ล ก็จะมี33 44 55 22 6 6 6 6กับ99นี้ก็ตัวเดียวกันนะพี่น้องนี่ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า